ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับ Audio Nice นะครับวันนี้เรามีสินค้าเครื่องเสียง High End นะครับโดยเฉพาะที่อยู่ข้างๆของผมนั่นก็คือลำโพงที่ Import มาสดๆร้อนๆตอนนี้เลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะครับเขาเพิ่งมาถึงสดๆจากประเทศฝรั่งเศสมาจากยุโรปเลยนะฮะและมาถึงมือของผมแล้ว แอดมิน Audio Nice นะครับแน่นอนนี่คือลำโพงแบรนด์ฝรั่งเศสนะครับที่หลายท่านชื่นชอบชื่นชมกันมานานนะครับอย่างเช่น Triangle Borea ศูนย์สาม นะฮะแต่วันนี้เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Anniversary นะครับและเป็น Limited Edition อีกด้วย ครั้งแล้วนะครับครั้งก่อนนั้นเนี่ยผมได้นำมาทดสอบแล้วนะครับกับรุ่นฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของ Triangle ตัวนั้นจะเป็น Bookshelf แต่วันนี้ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ Triangle เขาตั้งใจทำเป็นพิเศษนะครับต้องเรียกว่ารุ่นที่พิเศษและพิเศษจริงๆกับตัวนี้ครับ Triangle แอนทัล สี่สิบ ปี Anniversary นะครับนี่คือลำโพง Floor Standing ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดในราคาอ่ายังไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะมาถึงราคาก่อนเลยก่อนหน้านี้นะถ้าเป็น Antal รุ่น Floor Standing ตั้งพื้นลำโพงแบบสามทางแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็แสนต้นๆอยู่แล้วและนี่ราคาก็เรียกว่าใกล้เคียงกันเลยแสนต้นๆเหมือนกันแต่คุณได้เทคโนโลยีใหม่ทุกอย่างที่ Triangle เขาบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เขาตั้งใจและพิถีพิถันเป็นพิเศษมีการปรับเปลี่ยนทุกอย่างอุปกรณ์ภายในตัวตู้เอาเป็นว่าจะสวยงามอย่างไรและหน้าตาวัสดุที่บอกว่า High End Grade เป็นอย่างไรเราต้องมาแกะกล่องนี่กล่องมาใหม่ๆเลยนะฮะพี่น้องนะครับยังมีตะเข็บอยู่เลยนะฮะนะฮะทั้งสองอันนะครับก็ผมจะแกะแล้วจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงไปพร้อมๆกันสัก สองถึงสาม เพลงนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตแกะเลยนะครับอุปกรณ์มาแล้วนะครับก็คนที่แกะกล่องก็ต้องแบบว่าละเมียดใช้เวลานิดนึงนะครับเอาว่าเดี๋ยวผมแกะเสร็จนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาดูหน้าตาเป็นๆกันดีกว่าครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นนะครับที่เอาไว้รองตัวลำโพงนะครับ จะเป็นกระจก เนาะ นะครับ แล้วมีคำว่า สี่สิบ ปี anniversary นะครับ ค่อนข้างสวยงามครับ ดูหรูหรา นะครับ และด้านหลังนะครับ เขาก็จะมีตัว เรียกว่าเป็น tiptoe นะครับนะหรือถ้าคุณคุณก็คือ spike เอาไว้รองขาตั้งนะครับ ตัวนี้เป็น rose gold ครับ เป็นสี rose gold ที่เป็นรุ่นพิเศษ นอกจากนั้นเขาก็จะมีพวกตัวรองเอาไว้รองลำโพงอันนี้นะครับ มาให้ด้วย สี่ ตัว แล้วก็จะมีแบบเป็น ตัวรองแบบยางด้วยนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่แน่นอนเราใช้สวยสวยสุด rose gold เข้ากันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวประกอบอีกแป๊บหนึ่งก็คงจะเห็นรูปร่างเต็มๆเลยนะครับ ผมทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ สวยงาม น่าอัศจรรย์ตาของเรามากๆ เพราะว่างานของเขาค่อนข้างพิถีพิถันมากๆเลยนะครับสำหรับ Triangle Antal สี่สิบ ปี Anniversary Limited Edition คู่นี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่อยากให้พี่น้องได้เห็นสัมผัสไปพร้อมๆกับผมนั่นก็คือ ตัวตู้งานไม้นั่นเองนะครับของเขาตัวนี้เป็นสี Rosewood นะครับ จะออกเป็นโทนแบบแดงดำๆแบบทะมึนทะมึนและเป็นลายไม้นะครับ เป็นลายเส้นค่อนข้างสวยงาม ผิวเป็น high gloss แบบตู้เปียโนเลยนะครับ ดีๆ นี่เองนะครับ และเสน่ห์ของตัวรองของลำโพงฐานลำโพงเองเนี่ยก็จะเป็นแบบกระจกนะครับ แล้วก็มีสี rosewood นะครับ แล้วก็มีเป็นอลูมิเนียมเอ่อเรียกว่าเป็นส่วนผสมทำให้รู้สึกว่าพอตั้งแล้วนะครับทำให้ลำโพงคู่นี้ดูหรูหรานะครับ แบบมีสไตล์นะครับ ภายนอกนะครับเห็นนี่ก็เรียกว่าสวยงามแล้วนะครับ ตัวตู้ของเขานะครับนะฮะจะเป็นตัวตู้เดียวกับ รุ่นใหญ่นะครับ อย่าง Triangle Magellan นะครับ โอ้โห หลายล้านนะครับ และตัวตู้นี้ก็เป็นตัวตู้เดียวกับรุ่น Signature ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าใช้วัสดุที่เป็นลำโพงระดับใหญ่ๆ High End กับ Super High End แบบเดียวกันเลย เพราะนี่คือรุ่นพิเศษจริงๆเลยนะครับ อ่ะ สเปคดูกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นลำโพงแบบ สาม ทางนะครับผมนั่นก็คือแยกนะครับระหว่าง Tweeter นะครับแล้วก็ Mid Range นะครับเสียงกลางแล้วก็ Woofer อีก สอง ดอกนะครับ รวมแล้วนะครับก็จะมีอยู่ สี่ ดอกด้วยกันนะครับนะฮะก็เรียกว่า สาม ทางนี่ให้เสียงที่แยกขาดออกจากกันนะครับทำให้เสียงค่อนข้างเคลียร์ในช่วงความถี่ต่างๆนะครับผมสำหรับ ตัวนี้ขับง่ายนะครับ แน่นอน Triangle นี้ก็เสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะครับ Sensitivity ของเขาอยู่ที่ เก้าสิบสอง ดี บี ครับ ก็เรียกว่าใช้แอมป์อะไรก็ขับได้เลยนะครับ แล้วส่วนการตอบสนองความถี่ของเขา frequency response นะครับ จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เฮิรตซ์นะฮะ นั่นคือความถี่ต่ำลงถึง สามสิบเจ็ด นะครับ เพราะเป็น floor standing สูงถึง สองหมื่นสองพัน เฮิรตซ์นะครับผมก็เรียกว่าโอ้เกินหูมนุษย์อยู่แล้วนะครับ สำหรับน้ำเสียงผมจะให้ฟังกันแน่นอนนะครับ วันนี้สำหรับ Triangle รุ่น สี่สิบ ปี Anniversary Limited Edition รุ่นนี้นะครับผมอ่ะแน่นอนนะครับถ้าเราเห็นความสวยงามนี่คือเสน่ห์ของเขานะครับ ก็คือเป็นปาก horn นะครับผมให้มุมกระจายเสียงนะครับ ออกไปในทิศทางที่กว้างนะครับ แบบ horn เสน่ห์ของเสียงแหลมตัวนี้นะครับ จึงได้ความโอ่อ่าและรายละเอียดนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ Tweeter ของเขาจึงใช้แบบแมกนีเซียมโดมนะครับ ด้วยสีแบบ rose gold แมกนีเซียมนี่จะให้ความเบานะครับ และมีความแข็งแกร่งนะครับ มักนิยมใช้ในเครื่องเสียง high-end ระดับสูงๆนะครับ ตัวนี้ก็นำมาใส่สำหรับตัวนี้นะครับ และก็จะมีwaveguide ตรงกลางนะครับสำหรับเสน่ห์ของ Triangle ทำให้กระจายทิศทางได้อย่างแม่นยำนั่นเองนะครับ ส่วน mid range ของเขานะครับก็จะมีขอบนะครับที่เป็นสี rose gold เหมือนกับ woofer เหมือนกันนะครับ และ mid range ตัวนี้จะเป็นกระดาษนะครับแบบเซลลูโลสธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายถึงไม่มีการเคลือบผิวแต่อย่างใด นี่คือเสน่ห์ของ Triangle นะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่าเสียงไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งขนาดของ mid range แล้วก็ woofer นะครับที่ขับเสียงต่ำนะครับ ก็จะมีขนาดดอกอยู่ที่ หก นิ้วครึ่งครับนะต้องเรียกว่าโอ้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ และแน่นอนนะครับสำหรับ Triangle นะครับฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีตัวนี้ความพิเศษนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะว่าอุปกรณ์ภายในครับ crossover ของเขานะครับต้องเรียกว่าใหม่หมดคัดเกรดนะครับ เอาแบบพิเศษเกรด High End เลยนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์ของสายไฟนะครับ ตัวฉนวนต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแบบ โอ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมนะฮะเรียกว่าจะให้คุณภาพเสียงได้ดีกว่ารุ่นธรรมดาหลายเท่าตัวเลยนะฮะ รวมไปถึงอุปกรณ์ด้านหลังนะครับที่เป็น binding post นะครับขั้วต่อของสายลำโพงนะครับ ก็จะใช้ binding post ที่เป็นเกรดสูงนะครับแบบ rose gold ด้วย ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งอุปกรณ์ภายในและภายนอกที่สวยงามนะครับทำให้ Triangle รุ่น สี่สิบ ปี Anniversary ตัวนี้นะครับกำลังเป็นกระแสแล้วก็ฮอตฮิตโด่งดังทั่วโลกเลยนะครับ เพราะนี่คือ Limited Edition อย่างแท้จริง ราคานะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนต้นแล้วนะครับว่าแค่รุ่นปกติก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน บาทแล้วนะครับ แต่รุ่นนี้ราคานะครับปกติก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผม แต่สำหรับท่านที่ชมคลิปนี้ของ Audio Nice หรือเป็นสมาชิกวงการเครื่องเสียง High End ของ Audio Nice เรานะครับ ทางบริษัทวันพัฒน์ห้าสิบเก้า นะครับ บอกเลยครับว่าให้ราคาสุดพิเศษนะครับ จาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ให้เพียง ห้า คู่เท่านั้นสำหรับ ห้า ท่านแรกนะครับ ในราคาเพียง หนึ่งแส นหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ โอ้โห ราคานี้ครับพี่น้องต้องบอกเลยครับว่าเหมือนกับรุ่นธรรมดาเลย แต่ว่าทุกอย่างอัปเกรดหมดเป็น High Gloss หมดนะครับผมทุกอย่างใช้เกรด High End หมด เราทราบสเปคกันมาคร่าวๆแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ไปลองฟังพร้อมๆกันกับลำโพงค่าตัวแสนต้นๆเท่านั้นเองกับรุ่น Limited Edition ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของ Triangle นะครับ ให้ฟัง สาม เพลง สาม สไตล์ครับ กับเพลงสากลและเพลงไทย ดูสิครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไร เป็นไอเดียลองไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
De satte det opp samme året jeg kom, fyret ved Tornehamn. Båtene behøvde lys så de ikke gikk feil. Malmen skulle fremover Torneträsk, syv mil sjøen. Der vika var djup og farlig for åra og seil. Det var norskene som bygde de båtene, åttring og fembøring vest. På vinteren gikk malmen på isen med slede og hest. Med slede og hest.
Never knew how much I love you. Never knew how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night.
เธอเหม่อลอยในความมืดมน สับสนเสียใจเหลือเกิน เกลียดตัวเองไม่เจ็บเท่าใจ ไรคนสิ้นหนทาง ทุกอย่าง จบเกมแล้ เธอพ่าย อยากตายเพื่อนี้ไปไม่มีคำอธิบาย แต่อยากตอกย้ำให้เธอรู้ว่า คำปลอบโยนใดที่เธอต้องการ แท้จริงอยู่ที่เธอ อยากให้ใครมาเข้าใจ สุดท้ายมีเพียงเธอ อ้อมกอด โอบตัวเองสบาย นานๆเท่าไร มากมายเท่าไร ที่เธอมีแต่ให้ แต่นี้จะหวังพึ่งใครไม่ได้ อีก ถูกแล้วชีวิตดำเนินต่อไป ความรักเก็บเหลือไว้ให้ตัวเองบ้าง ชีวิตเธอมีไว้ เพื่อเธอ
อย่างที่เห็นในคลิปเสียงแล้วนะครับ โอ้ผมต้องขอชื่นชมลำโพง Triangle ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Limited Edition ตัวนี้มาก ๆ เลยนะฮะ ที่ให้ประสบการณ์เสียงแบบ High End ในราคาแสนต้น ๆ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่อยากได้ Floor Standing ปกติคุณได้ Bookshelf นี่ ถ้าเอาเสียงประมาณดี ๆ นี่ก็แสนขึ้นไปแล้วนะฮะ ใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้ตั้งพื้นและ Limited Edition ลองพิจารณาดูได้นะครับ โดยไปฟังที่บริษัทวันพัฒน์ห้าสิบเก้า และตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศ วันนี้ต้องขอยกความดีความงามให้กับแอมที่ผมใช้ในการทดสอบด้วยก็คือ Accuphase นะครับ นี่เป็นแอมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ รุ่น อี ห้าพัน ครับ และก็ ซี ดี นะครับ ผมใช้เป็นรุ่น ดี พี ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับโหกำลังแอมนี้ก็ สองร้อยสี่สิบ วัตต์แล้วนะครับ ขับกับลำโพง เก้าสิบเอ็ด ดี บี แบบนี้ เปิดไม่ถึง เก้า โมงเลยฮะ เสียงออกมาเต็มห้องนี้เลยนะฮะ ก็เรียกว่าทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้นไปอีกนะครับ ใครที่ใช้ลำโพงดีๆ ถ้าได้แอมดีๆนะครับ มันก็ส่งประสิทธิภาพได้ดี ต้องบอกว่า Triangle เหมาะทั้ง Solid State ที่เป็นแอมและก็เหมาะเป็นแบบ Tube Amp หรือแอมหลอดเช่นเดียวกัน เพราะของเขา มีเสียงที่ค่อนข้างจะสะอาดนะครับ แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่อนข้างดีนะครับ และเบสเนี่ยนะครับก็ลงได้ลึกนะครับ เป็นตัวเป็นตนเลยนะครับ เรียกว่าใครที่อยากได้ Tonal Balance ดีๆ ฟังเพลงได้หลากหลาย แนวแบบฟังสบาย นักฟังเพลงจริงๆ ผมว่า Triangle นี่เป็นทางเลือกที่หลายๆท่านไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ เปิดเพลงไทยนี่ก็เสียงร้องนี่ออกมาโออารายละเอียดของกีตาร์กุ้งกิ้งติ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันค่อนข้างจะ cover นะครับโอบล้อมในห้องนี้ได้ดีเลยนะครับ ด้วยความเป็น horn ของเขานั่นเองนะครับ เสน่ห์ของ Triangle รุ่นนี้ผมสัมผัสอีกหนึ่งประการนั่นก็คือ Dynamic ผมว่าน่าจะมาจากการ ออกแบบตัวตู้ แล้วก็ crossover ที่เป็นเกรด High End ภายในนะครับนะฮะที่เป็นผิว High Gloss ตัวนี้ Dynamic ของเขานะครับค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ จังหวะลงแต่ละตัวโน้ตเนี่ยนะครับต้องบอกว่าออกมาได้จะแจ้งเสียงร้องก็ใหญ่และก็สะอาดตามสไตล์ของ Triangle อยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้เรียกว่าฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี อยากให้ทุกคนเป็นทางเลือกนะครับสำหรับแสนต้นๆนะนะฮะก็ลองฟังดูครับสำหรับผมนี่ต้องบอกเลยว่าชอบมากๆในราคานี้เรียกว่าหาตัวจับยากจริงๆนะครับสำหรับ Triangle Antal สี่สิบ ปี Anniversary Limited Edition ฝากไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าน่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับและก็คงจะชอบเหมือนกับผมเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ Audio Nice ขอลาไปก่อนนะครับ ขอลาเพื่อลาเนี่ยครับมาแห่นะฮะไม่ใช่ขึ้นลานะครับ ขอลาไปก่อนครับผมนะฮะและพบกันคลิปหน้ากับเครื่องเสียงดีๆแบบนี้ทาง Audio Nice ครับ สวัสดีครับ